สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมถือออเดอร์มาทั้งหมดนะครับผมไม่มีค่า swap ข้ามคืนนะครับเรียกว่าไม่มีค่าภาษี ถ้าเรากำไรมันจะไม่หักเราไปนะครับเพื่อนๆก็ผมใช้อยู่โบรก Exness นะครับผมอัตราส่วน leverage 1ต่อ 2,000 นะครับนั่นหมายความว่ามีเงินน้อยสามารถออกหลอตหนักได้หลอตหมายความว่าสามารถแทงได้หลายเท่าตัวนะครับสมมติว่า1ต่อ 2,000 1ต่อ 1 1ต่อ 100 1ต่อ 200 1ต่อ 500 ถ้า1ต่อ 2,000 เนี่ยมันออกหลอตได้มากกว่านะครับ ผมเปิดไปทั้งหมดนะครับ10,000 lot size นะครับผมคิดว่า XRP มันจะขึ้น ผมก็เลยกด buy แบบนี้นะครับเพื่อนกดไปนะครับหลอตต่ำสุดของ XRP นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก อยู่ประมาณมันให้เขาให้เปิดอยู่ที่ 10 หลอตนะครับเพื่อนๆขั้นต่ำนะครับ10 หลอตนะครับ10 หลอตเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูว่าเยอะแต่ว่าสำหรับ XRP เนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ถึง2ดอลลาร์นะครับมันก็น้อยนะครับเปิดฝากไป100 บาท100ฝากไป 1,000 บาทนะครับอาจจะเปิด 10 ดอลเนี่ย margin น่าจะเหลือหลักพันนะครับผมประมาณนั้นนะครับนั่นคือหลักการนะ ก็ผมใช้เลเวอเรจ1ต่อ 2,000 นะครับแล้วก็ถือข้ามคืน ถ้าเกิดว่ามันไปไกลๆนะครับผมคิดว่าผมใช้เงินแก้ไม่ถึง 15,000 บาทนะครับ 14,000 ปลายๆนะครับอาจจะเป็น 15,000ครับเล่นแพ้ไปสัก 2-3 ดอล10 ดอล20 ดอลแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เติมเงินเลยนะครับก็จะถือไปนะครับผมตอนนี้ขึ้นไปประมาณสัก 1,900 ดอลลาร์นะครับแต่ผมก็พร้อมที่จะเสียเงินได้ถ้าเกิดกรณีบิตXRP มันย้อนลงมาประมาณสัก35 บาทไทยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไปตัวเป็นร้อยนะครับอนาคตถ้าเกิดทะลุไปเนี่ยก็ราคาเขื่อนแตกแน่นะครับก็ยังไงหากสนใจเทรดแบบนี้ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับจะมีทองคำหุ้นนะครับคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นนอกหรือว่าพลังงานต่างๆนะครับสามารถเทรดได้นะครับ Google Facebook นะครับหรือว่า Tesla ก็สามารถเทรดได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมยังไงก็ เราสามารถเทรดได้นะครับผมในตลาดที่ขึ้นหรือลงนะครับต่อจากนี้มันอาจจะย่อลงก็เป็นธรรมดานะครับเพราะมันขึ้นติดต่อมา 3-4 วันแล้วครับ1อาทิตย์แล้วนะครับขึ้นมานะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มานำแนะนำโบรกนะครับโบรก Exness นะครับผมสวัสดีครับ